Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright.
สวัสดีค่ะ พบกับ Thai Charms Denmark เสน่ห์ไทยเดนมาร์ก วันนี้พาพี่พาน้องชมดอกไม้อีกแล้วจ้า ดอกอะไรเนาะเดากันได้ไหมคะ นี่ ดอกไม้ที่อัปเดตให้พี่ๆน้องๆชมไปในคลิปสั้นนะคะ พี่ๆน้องๆบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ คุณแม่น้องข้าวก็ถือโอกาสอัปเดตอีกรอบหนึ่งจ้า อันนี้คือดอกต้น Rabarber ภาษาเดนมาร์กนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่าต้น Rhubarb จ้า ดอกใหญ่มากๆ ดูช่อของเขานะคะ นี่แหละค่ะ ต้น Rhubarb นะคะ ที่เราเอาไปทำเค้กอะค่ะ ทำขนมเค้ก ทำเค้กคัพนะคะ แล้วก็ทำแยม ทำอะไรได้หลายหลายอย่างมากๆเลยจ้า คนไทยแถบสแกนดิเนเวียเขาเรียกว่าก้านเปรี้ยว บางคนเขาก็เอามาตำส้มตำกินแบบสดๆนะคะ จิ้มแจ่วอะไรอย่างเงี้ย แบบมันเปรี้ยวอะนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าก้านเปรี้ยว กินกับน้ำจิ้มพริกเกลือนะคะ เนี่ยดอกเขาจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ นี่ ไม่รู้ว่าดอกใช้ทำอะไรได้บ้าง คุณแม่น้องข้าวก็ไม่ทราบนะคะ ต้นนี้นะคะ ปลูก 2 ปีจ้า ก็ให้ต้นสูงเนี่ยค่ะ เมตรครึ่งนะคะ เมตรครึ่ง ดูว่าใบน่ะใหญ่ยักษ์แค่ไหน ดู นี่ ก็เอามาแบ่งปันกันชมจ้า อันนี้คือเป็นต้นที่ปลูกอยู่บนโคกนิดหน่อยนะคะ เป็นเนินค่ะ ส่วนต้นข้างล่างนั่น ข้างล่างนั่นคือต้นพันธุ์นะคะ ก็ใหญ่เหมือนกัน ดอกกำลังออกนะคะ แต่ว่ายังไม่ใหญ่เท่าดอกนี้จ้า นี่ คุณแม่น้องข้าวก็พาพี่พาน้องมาชมนี่ หัวใจใหญ่แบบนี้เลยจ้า คนหัวใจใหญ่นะคะ นี่ใหญ่แค่ไหน เอ้า เทียบกับมือนี่จ้ะ นี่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  เคยเห็นไหมคะ เรียกว่าใบบัวเรียกพี่นะคะ นี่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  ก้านใหญ่มาก เนี่ย ดูสิก้านเขาอะค่ะ มองไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันเป็น ดูก้านนั้นละกัน หญ้าหุ้มนะคะ ทำไม่ไหวจ้า หญ้าที่นี่นะคะ เรียกว่าถอนตรงนี้ยังไม่ทันเสร็จ อีกตรงโน้นก็ยาวขึ้นมา 2 ฟุตแล้วนะคะ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะ วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าอุณหภูมิจะสูงถึงบวก 23 จ้าพี่น้อง อุณหภูมิจะบวก 23 ก็คือจะร้อนแล้วก็จะมีสาร อุลตราไวโอเลตนะคะ สาร UV ค่ะ ใครที่ออกแดดวันนี้นะคะ โปะไปเลย สารกันแดด ยากันแดด ครีมกันแดด อะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะคะ โปะไปนะคะ เพราะว่าสารอุลตรา UV มันไม่ได้ส่งผลกระทบวันนี้ค่ะพี่น้อง มันส่งผลกระทบเมื่อถ้าเป็นเด็กๆก็คืออายุ 40 ปีนะจ๊ะ ที่มันจะเกิดเป็นสารก่อมะเร็งนั่นเองค่ะ นี่ดอกสวยๆค่ะ ฟังเสียงนกเสียงกาไปด้วย เสียงคุณแม่น้องข้าวไปด้วยนะจ๊ะ นี่นี่นี่ดูแมลงก็ชอบนะคะ เขาคงหอมหอมไหมเนี่ย ขอดมหน่อยนะ มันไม่มีกลิ่นหอมสำหรับเราเลย แต่คงจะเป็นกลิ่นหอมสำหรับแมลงแน่ๆ พี่น้อง เต่าลายจ้า แมงเต่า ไม่ใช่เต่าทองเด้อ เป็นแมงเต่าลายค่ะ นี่แหละจ้ะ ก้านใหญ่ๆเนี่ยนะ เนี่ยดูสิ ลำไม้ไผ่ชัดๆเลยเนี่ย อันนี้คือใหญ่บักเอก 2 ปีนะคะ อายุ 2 ปี ความอะไรนะคะ ก้านมันจริงๆแล้วมันเป็น Rhubarb หรือ Rabarber หรือ Rabarber บางที่เขาเรียกนะคะ <laughs> มันเป็นสีแดงจ้า แต่ว่าตรงนี้พอมาอยู่ข้างบนเนี่ยมันงามเกินนะคะ มันก็ไม่แดง มันก็ออกเป็นขาวค่ะ ข้างล่างนู้นเป็นก้านแดงๆค่ะ ข้างล่างก้านเล็กค่ะ ส่วนใหญ่คุณแม่น้องข้าวก็จะมาทำแยม เอามาทำคอมพอตนะคะ คอมพอตก็เหมือนคล้ายๆแยมนั่นแหละ แต่ไม่หวานมากนะคะ ไม่เท่ากับแยม เอามากินกับเนื้อค่ะ เนื้อย่างไก่ย่างปลาอะไรอย่างนี้นะคะ คนที่นี่เขาก็นิยมกินกันแบบนั้นจ้า ก็เป็นอาหารฝรั่งเมนูฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Alright. Okay, okay, okay. Alright.